เที่ยวงานกาชาดลง เอ็ม อาร์ ที ลุมพินีออกประตูสามข้ามถนนไปถึงอยากให้เพื่อนๆเตรียมเงินกันมาเยอะๆค่ะเพราะบูธจัดงานเยอะมากแล้วของกินแน่นๆ
เลย เปิด
ด้วยโอวัลตินขายแบบคูปองนะคะ
ก็
สแกนจ่ายได้ เดินเข้ามาเจอเลยเลยซื้อไปหนึ่งแก้ว อร่อยเจ้มจนได้แก้วกลับบ้านด้วยนี้ไม่เคยกินอร่อยมาก
แบบ
เป็นตัวครีมครีมช็อกโกแลตอยู่ข้างบนค่ะ เติมน้ำตาลแล้วไปเดินต่อขายของลดราคาเยอะมากแต่คนก็เยอะเหมือนกันเลย
ก็
มีทั้งของกินของใช้เต็มไปหมดมากาชาดทั้งทีเราจะพลาดไม่ได้ต้องเสี่ยงดวงกันหน่อยเราซื้อมาสามใบมีนาทีทองแน่นอนอยู่แล้วว่าดวงไม่ใช่ของเราไปตกเป็นของเพื่อนเรานั่นเราได้พัดลมกลับบ้าน
แต่ ก็ บูนี้ ทอง แต่ เพื่อเอง
ได้ตั้งแต่ยังไม่ต้องตักไข่เลยว่าแต้มบุญวันนี้ใช้ไปหมดแล้วค่ะคืนไปรับรางวัลกันแบบงงๆถือพัดลมเดินรอบงานก็รอบนี้แหละค่ะ
เรียก ไป
แต่โชคดีที่ฝากเขาก่อนได้ แล้วก็มาตักไข่กันต่อดูซิว่าคนดวงล้นๆแบบเราจะได้อะไรบ้างสามใบจะมีอะไรกันนะ
มา สาม
เขาบอกของที่วางตรงนี้เลือกได้หมดเลยหยิบได้แค่สามอันเลยเอาถุงกับน้ำยายามจามมา
แต่ เรา
ไปกันต่อบูธนี้